นะครับถ่ายแล้วครับ
เอาแค่มากกว่า89พอนะ
<coughs> ไม่เอาหมดเต็มที่หมดปอกอะ
เออก็มาบอกไงแต่ขอแค่มากกว่า
เออขอแค่มากกว่า6อะ
89
เปิดยังอะเปิดจียัง
เปิดแล้ว
89อีกอะ กลัวแรงว่ะ ไม่อัดไว้อะ
หมอบเลย
หมอบเลยไง
อืม
เออเอาแล้ววะ เดี๋ยวมาดูจีเดี๋ยวมาดูจีกัน
อืม ไม่เข้าใจอ่ะพี่ไม่กล้าขับเร็วอ่ะ
งูนไปนู่นแล้ว
ไม่เข้าใจอ่ะ
หายไปเลย เดี๋ยวมาดูจีเดี๋ยวมาดูจี เสียงมันยังอยู่เลย ชี้มันกล้าได้ไงวะ
พี่ไม่กล้าหนูกล้าว่าวัดจีอ่ะ
ไม่กล้ากล้า
จริง
ยิงไปรถสองอย่างวะกูไม่กล้าเลยลูกสูบติดดิอ่ะ
หยุดแล้วนะหยุดแล้ว เสียงหายไปแล้ว
500 เมตรมั้ง มาถึงไหม
มันหมดรถหมดปอกแล้วน่าจะหมดไว้ไม่หมดไว้ แต่เติม32หุ้น
32นะ
32เลยนะ แล้วท่อมันดังหน่อย
แต่ก็สู้เวฟ100คันเก่ามันไม่ได้หรอก
อืม
โอ้ยเสียงมันไอ้รถไปนู่นแล้วเสียงมันอยู่นี่เลย
ใช่
ไอ้เหี้ยเลยแรงที่ผาย
ผมบอกพ่อกู อะไรวะเนี่ยผมมาไม่เห็นหน้ากูไป พ่อพี่บอมเนี่ย ใช่จ้ะ
นี่ครับ รถเจ้าของเมื่อกี้ที่ไปลองนะครับ แต่ไม่ถ่ายหน้าคนนั่งอยู่นะครับ
ได้
โอเค กลับมายังวะ
เสียงมาแล้ว
มาแล้วเสียงมาแล้ว อุ้ย
ขับรถตัด
กูน้ำมันลงไม่ทัน อะไรเนาะ
โอ้ ไม่ได้ทำวะน่ะไม่ได้ทำเลยเตยอย่างเดียว
ลูกเดิมดีกว่า
ท่อเตย
แคมก็ไม่ได้ทำใช่ป่ะ
แอมก็ไม่ทำนี่ก็ไม่ได้ทำ ท่อโคตรเดือดโคตรเล้าอ่ะ มันไปเปิดดูยังหรือว่ามันวนกลับไปมั้งอ่ะ
แต่ว่ามาทีผมเสยขึ้นอะ
อืม
เป็นไง เคยปะ
เปิดยัง
เมื่อกี้ขาไป 105 G
ขากลับอ่ะ
ยังไม่ดูเลยนะ
มันไปจอดดูงั้นอ่ะ
เออ
ระวังกุญแจหายยังไม่ล็อกเลย105เลยเนี่ย
เฮ้ยถ้า105หน้าไม้ก็อยู่120กว่า
ทำไมไม่ขึ้น
ถ้าหน้าไม้จริงอะ
เออ
ขากลับก็105ว่ะ
แคปมาแคปตรงอะ
เนี่ย
แคปมาแคปก่อน
เก็บไปแล้ว ทาง1 กิโล 105G
1 กิโลเนี่ย
เออ
ปดน้ำมันหายไปครึ่งถังเยอะกูเลย
ที่มันขี่ขึ้นโคตรไวอ่ะ กูบอกเลย
มันพุ่งสเตอร์32
สเตอร์มันใหญ่
ยังไม่ลงเลยตังกูหาย
ถ้าเกิดมึงสเตอร์แล้วสเตอร์นะกูไปได้สุดนู่นอ่ะกูไปไม่สุดก็ครึ่งทางเอง
ใช่เหรอ
เออ